ครับผมอ่ะ รับชมกันในคลิปหนึ่งครับช่องดัมซิงซุปเปอร์ยาว พาดูแต่ฝั่งโน้นครับเมื่อกี้นี่ ทีนี้มาฝั่งมาดูฝั่งทาง สายจกกันบ้างครับผมเป็น แซด เอ็กซ์ นะครับ รุ่นนี้เป็นน่าจะเป็นขีดสามนะครับเนาะเพราะว่า ดูตรงประตูเนี่ยเป็นรูป เป็นโลโก้ ตัว L นะครับผม นี่คล้ายๆกับตัว L นะครับที่อยู่ตรงฝาประตูนะครับ มันเป็นรถนอกหรือเปล่านะครับคันนี้นะครับดูจากบูมอาร์มนะครับเป็นรถนอกนะ มีเซ็นเซอร์อะไรด้วยตรงนั้นนะ โอ้ เร็วดีเหมือนกันครับ สำหรับ แซด เอ็กซ์ รุ่นนี้นะครับ เป็นร้อยยี่สิบนะครับ ตักไวดีครับ มุงกีเล็กไปหน่อย ผ่าขยายอีกหน่อยนึงพอดีเนาะหรือว่าหาบุ้งกีลูก ที่มันไซส์กว้างกว่านี้มาใส่นะครับน่าจะโอเคครับพอดี อืม เอา ยังคือว่าตักวะนะ จะเกาหลังเหรอ คราวนั้นจะเกาหลัง ถ้าเป็น แซด เอ็กซ์ ขีดสามถ้าเป็นรุ่นสองร้อยเนาะมันก็จะเป็นเครื่องคอมเร็วนะครับ Isuzu อ๋อ มันเป็นเครื่อง ซี เจ เจ ครับเป็นเครื่องอ่าคอมเร็วนะครับผม อ่าเป็นคอมเร็วนะครับเหมือนกันกับ ตัวสองร้อยครับ แต่ว่าตัวสองร้อยเป็น ซี เอช เค เนาะครับผม ซี เอช เค เป็นคอมเร็วนะครับ Isuzu เหมือนกันนะครับ อันอยู่นั่นมันยังมันครับ อยู่ตรงมองอันอามมันไหม นี่นี่
ตัวใดครับ
เนี่ยมันต้องมองนี่มันหยังมันเนี่ยเซ็นเซอร์อหยังมัน
อ่าเป็นเซนเซอร์เกตครับ
ฮะ
เป็นเซนเซอร์เกต ตัวยกไฟ
เต้
ครับยกน้ำหนักได้สามตันครับตัวนี้นะ
โอ้เป็นสั้นป่ะ
แม่นครับ
อ
เป็นพักืไฟ
ม บ่ อืม ไม่น่าครับเราฟังเสียงเครื่องเหมือนกับ เหมือนมันไม่ใช่เครื่อง เอ่อนั่นเนาะ เป็นสิแท้เป็นเครื่องคอมมันเร็วครับ สังเกตนะครับผมถ้าเป็นเครื่องไดเรกก็จะมีควัน ควันควันจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับรถขุดนะครับ จะมีควันครับจะมีควัน คันที่จะไม่มีควันเนี่ยถือว่ายากนะครับ และในทางกลับกันครับถ้าเครื่องคอมมันเร็วเนี่ยถ้ามีควันดำๆเนี่ยครับแสดงว่าผิดปกติครับ แสดงว่าเครื่องยนต์เนี่ยผิดปกตินะครับ ถ้าเป็นเครื่องไดเรก มีควันเนี่ยถือว่าธรรมดาครับถือว่าธรรมดา แต่ถ้ามากเกินก็แสดงว่าเป็นที่ปั๊มโซล่าหรือไม่ก็เป็นที่ หัวฉีดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีกล้องหลังด้วยครับ เป็นร้อยยี่สิบนะครับในบ้านเราไม่มีนะครับไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเจอนะครับจะเป็น ส่วนมากจะเป็นตัวร้อยสามสิบเลย จะเป็น ตัวขีดห้าเลยครับ หรือไม่ก็ ขีดหนึ่งครับจะเห็นเยอะนะครับ แซด เอ็กซ์ ขีดหนึ่ง โอ้เร็วดีครับ รุ่นนี้ ยกบูมไวดีครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาบุ้งกี ขนาดไซส์ ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยมาใส่นะครับก็จะโอเคเลยครับเนี่ย ใส่ ของร้อยสี่สิบนะครับของโกเบน่าจะได้พอดีนะครับน่าจะได้ บุ้งกีจะไซส์ประมาณนี้ครับสำหรับ อ่าฮิตาชินะครับ จังไดพี่น้องผมสิลงไปถ่ายข้างล่างให้พี่น้องเบิ่งได้ ชุบชุบชุบ แบตก็สิเบิดแล้วโอ้ ชาร์จคราวเดียวก็เบิดแบต โอ้เร็วดีเหมือนกันครับ ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยครับรถแมคโครนี่ใช้ดีหมดแหละขอให้สภาพดีครับ ขอให้มันทำงานสมบูรณ์นะครับถ้ามันทำงานไม่สมบูรณ์นี่ ยี่ห้อไหนก็ใช้ไม่ดีครับ <laughs> บุงกีมันเล็กครับก็เลยได้ใส่หลายตักนะครับ ถ้าบุงกีใหญ่ๆเนี่ยใส่แค่ เจ็ดตักนะครับ หกตักเจ็ดตักเนี่ยก็พอไปแล้วครับ ใหญ่กินตามใหญ่น้อยกินตามน้อยครับ น่าจะประหยัดดีครับผมเครื่องรุ่นนี้นะ สี่ เจ เจ ครับ อืม เขียนอยู่ข้างบูมนี่ครับเขียนว่าอะไรนะภาษาอังกฤษนะครับ ช่วยอ่านหน่อยครับ เขียนนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษครับ เขียนตัวภาษาอังกฤษแต่ว่ามันมันจะออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับนั่น เนี่ยตรงอยู่ตรงบูมเนี่ยครับ ผู้ใดอ่านได้ก็อ่านรู้พี่น้อง อ่านบ่เป็น โอ้ ตักเร็วดีครับ เครื่องยนต์ก็ไม่ได้เร่งแรงครับ เดินเรียบๆเลย สภาพนี้ก็ล้านกว่าครับ อ่ะฝากกดติดตามครับ ช่องดัมซิงซุปเปอร์ยาวครับผม สวัสดีครับ